หนึ่งประเด็นที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจเช้าวันนี้
อือฮึ
แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องจับตามอง
ครับ อืม
หลังจากนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
หุ้นในกลุ่ม SET ห้าสิบ และเซ็ตร้อย
อืม อ่าใช่
หนึ่ง SET ห้าสิบ ที่เปลี่ยนไปคือ DTAC
ครับ
จะหายไปตั้งแต่เดือนหน้า
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะเพราะมันจะมีการควบรวม
ครับ ครับ
กิจการเกิดขึ้น
อืม
กลายเป็น True และ True ที่ยังมีอยู่
<laughs> อ่าใช่ <laughs> นะครับ True และ True เออเอางี้ก่อนนะฮะมันมีไทม์ไลน์อย่างนี้แล้วกันนะไทม์ไลน์ตัวนี้คือว่ากรณีของ True กับ DTAC นะฮะ
ครับ
วันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นวันสุดท้าย
อ่า
ที่หุ้น True True เก่านะ
ครับ
กับ DTAC จะเทรดถึงวันที่สิบเจ็ดนะ
ยี่สิบเจ็ด
ก็ก็คือวันศุกร์หน้าไอ้วันศุกร์วันศุกร์นู้นนะวันศุกร์อีกศุกร์หนึ่ง
กุมภาพันธ์
อ่าสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบกุมภาไปจนถึงวันที่สองมีนาเนี่ยอันเนี้ยเขาห้ามเทรดแล้วนะ
อืม อ๋อ
อ่านะฮะ
มันจะอยู่ในช่วงของการการดำเนินการในการที่จะ
ครับ เอ่อ
ควบรวมกัน
อ่าเป็นการ swap หุ้นกันนะครับก็ไอช่วงระหว่างนั้นก็จะมีการ
อืม
swap โดยอัตโนมัติว่าสมมุติว่าคุณจตุพรเนี่ยมีหุ้น DTAC เท่าไหร่
อ่า
อ่าแล้วก็เขาจะมีอย่างที่เราเคยเคยนำเสนอไปนะครับว่าหนึ่งหุ้น DTAC ได้กี่หุ้นเอ่อของ
แปลงได้เท่าไหร่
อ่าแปลงได้เท่าไหร่แล้วก็หนึ่งหุ้น TRUE แปลงได้กี่หุ้นของ TRUE ใหม่
ครับ
อะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ตัวนี้มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าหลังจากนั้นวันที่สามมีนาคมเนี่ยมันจะเริ่มเทรดด้วยบริษัทใหม่แต่ชื่อเก่า
ซึ่งซึ่ง True เก่า
ครับ
ไม่ได้อยู่ในใน SET ห้าสิบ
อ่าอยู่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 
อยู่ อยู่ใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีอีกคู่หนึ่งก็คือ DTAC
DTAC
อ่าปัญหาคือ DTAC เนี่ยอยู่ใน SET ห้าสิบ
ก็จะเหลือเพียงแค่เจ้าเดียว
ก็จะเหลือแค่ TRUE เพราะฉะนั้นเนี่ย DTAC ที่เคยอยู่ใน SET ห้าสิบก็มันก็ต้องหาตัวตายตัวแทนขึ้นมา
อ่า
ใน SET ห้าสิบเพราะนั้นเนี่ยมันขาดไปไงมันก็เหลือสี่สิบเก้าเนี่ยมันเป็นเซต
ครับ
มันเป็น SET สี่สิบเก้าถูกป่ะฮะ
ไม่ได้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องให้ครบ SET ห้าสิบ
ครับ
ไอเหตุการณ์ตัวนี้ฮะมันเลยเป็นโอกาสไงของหุ้นตัวหนึ่งที่เขาติดสำรองอันดับหนึ่งอยู่ไง
คือจริงๆเนี่ยรอบวงรอบของการปรับเนี่ย
ครับ
มันจะมีวงรอบ
อ่า
ถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้าผมจำไม่ผิดคือเป็นครึ่งปีไหมคุณสุภชัย
อ่าต่อครึ่งปีอันนี้จริงๆนะก็จะใช้ SET ห้าสิบที่ที่ปรับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาไปจนถึงสามสิบมิถุนา
อ่า
อ่าและหลังจากนั้นก็จะมีการรีรีวิวใหม่
อีกทีหนึ่ง
อ่าแล้วก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปอันนี้เป็นช่วงของครึ่งปีหลังอันนี้เป็นรอบปกติ
ครับ นี่คือรายชื่อสำรองเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่การประกาศช่วงพฤศจิกาธันวาปีที่แล้ว
ใช่
อืม
ก็คือประกาศเมื่อวันที่ประมาณสักกลางๆธันวาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยคือมีอยู่หุ้นหนึ่งที่ติดสำรองอยู่
ครับ อ่า
ติดสำรองอยู่ นั่นก็คือกรณีของศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะครับหรือว่าตัวของ
ครับ
SAWAD นั่นเองครับต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาคือติดสำรองอยู่คือเอาง่ายๆคืออยู่อันดับที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองอะไรประมาณนี้
ครับ
อ่าแต่ว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือถ้า TRUE ควบกับ DTAC เสร็จปุ๊บเนี่ย TRUE หายไปจากตลาด
อ่า
มันก็เหลือแค่ สี่สิบเก้า เพราะ DTAC อยู่ใน SET ห้าสิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาอีกตัวหนึ่งเพื่อเข้ามาทดแทนตัว DTAC ไง
อื
อ่าแต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยมีการคาดการณ์กันเบื้องต้นนะครับว่าหนีไม่พ้นศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นหรือหุ้น
ม
SAWAD นะฮะที่จะเข้ามาแทนตัวของ DTAC นะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าดูจากตัวของตัวเลขสำคัญที่เป็นมาตรวัดสำหรับตัวของ SET ห้าสิบนะฮะเป็นเป็นมาตรหลักว่ามาตรวัดหลักก็คือเรื่องของตัวของ Market Cap ฮะ เพราะตัวของ Market Cap ตัวนี้นะครับถ้าดูจากเอาเอาปัจจุบันก่อนเลยนะฮะ
อืม
SAWAD เนี่ยถ้าดูจากปัจจุบันขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
Market Cap ตัวนี้เขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านบาท
อ๋อ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน เกือบเกือบ แปดหมื่น แล้วนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอีกหุ้นหนึ่งก่อนหน้านี้ก็หลายคนว่าเอ๊ะจะมีอีกหุ้นหนึ่งหรือเปล่าที่จะมีโอกาสที่จะเทียบเคียงเข้ามาก่อนนี้ก็มีมันมีอยู่หุ้นหนึ่งนะผมผมจำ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 ชื่อไม่ได้แต่ว่ามันมีหุ้นหนึ่งแต่ว่าดู
อืมอืมอืม
Market Cap แล้วยังห่างอยู่
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าดูอันดับหนึ่งถึงห้าสิบ ห้าสิบ ตอนนี้นะฮะ ก็แน่นอนก็หนีไม่พ้นตัวของ DTAC
ครับ
อยู่ใน SET ห้าสิบ แต่ว่าถ้าหาก DTAC ไม่อยู่ปุ๊บ อันดับห้าสิบเอ็ดเนี่ยนั่นก็คือตัวของ SAWAD นั่นเอง
ครับ
แต่เป็นที่มานะครับอย่างนักนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติเองก็มองว่า คาดว่าโอกาสสูงนะครับที่ SAWAD จะถูกกลับเข้ามาในคำนวณใน SET ห้าสิบ อีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่าอันนี้อันนี้ก็มีการคาดการณ์พวกเดิมเนี่ย SAWAD เขาเคยอยู่ฮะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมา Market Cap ก็ปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากว่าราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมา
ปรับตัวลง
ก็ปรับตัวลงไม่ค่อยสู้ดีมากนักก็เลยทำให้ตัวของ
อืม
DTAC ไอ้ตัวของ SAWAD เองก็หลุดออกจาก SET ห้าสิบ แล้วตัวนี้มีโอกาสกลับเข้ามาเหมือนกัน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนอกเหนือจาก SET ห้าสิบเนี่ยคุณสุภชัย
อืม
DTAC ก็ยังอยู่ใน SET ร้อยถูกไหม
อ่า DTAC ไม่มีเออยังอยู่ใน SET ร้อยด้วยโดย
อ่าไปโดยปริยาย
โดยปริยาย
อ่าเพราะฉะนั้น
ครับ
ใน SET ร้อยก็จะเหลือแค่ SET เก้าสิบเก้า
อ่า SET เก้าสิบเก้านะ
ก็ต้องมีอีกหนึ่ง
อ่ามีอีกหนึ่งหุ้น
เข้ามาถูกไหมฮะ
อ่าเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมาทดแทนเอ่อเพราะเนื่องจากว่า
อ่า
SAWAD เนี่ยอัปเกรดขึ้นไป SET ห้าสิบถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็คือเหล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 ือ
ครับ
SET เก้าสิบเก้า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าไป SET ร้อย
ครับ
มีอีกหุ้นหนึ่งก็คือแสนสิริไง
โอ
อ่าข้องคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเสียบใน SET ร้อยได้เหมือนกัน
อืม
เออก็เป็นสองหุ้นนะ สอง เอส นะ S SAWAD ไป SET ห้าสิบ
อ่า
S สิริ ไป SET ร้อยไง
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นการคาดการณ์นะครับว่าดูแล้วเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับว่า DTAC หายไปแน่ๆอ่าหลังวันที่ สิบเจ็ด นี้ก็จะไม่มีหุ้น DTAC เทรดแล้วนะครับกลับมาอีกทีก็เป็น TRUE ใหม่แล้วไง
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าเออมีการคาดการณ์ว่าตัวของ SAWAD เนี่ยมีโอกาสสูงที่กลับมา SET ห้าสิบ
อืม
ถามว่าเอ๊ะถ้ากลับมา SET ห้าสิบเป็นยังไง
ครับ
อย่าลืมนะฮะว่า ใน SET ห้าสิบเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเป็นเขาเรียกว่ากองทุนต่างๆเนี่ยที่เขาคัดเลือกหุ้นใน SET ห้าสิบคือคือต้องมีเป็นนโยบายว่าต้อง SET ห้าสิบเท่านั้น
เรียกว่าเป็นไฟบังคับ
อ่าเป็นไฟบังคับ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือมันคือข้อกำหนด
อ่า อือหือ
ของบรรดากองทุนทั้งหลาย
อ่าใช่
ว่าจะต้องมีการนำเงินที่ได้จากเหล่าบรรดานักลงทุนเนี่ย
ครับ
มาลงทุนในกลุ่มหุ้นที่อยู่กลุ่มในหุ้นคำแนะนำ
อ่าใช่
นั่นคือพวก SET ห้าสิบต่าง
ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นมันก็เป็นที่บังไฟบังคับอย่างที่บอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเคยลดพอร์ตลงไป
ๆอ่า
เพราะ SAWAD หลุดไปใช่ไหมฮะก็ต้องขายออกไปนะครับแต่พอ
หลุดไป ครับ
SAWAD กลับเข้ามา ก็ต้องซื้อเข้ามาแล้วไง เพราะนั้นก็จะมีแรงซื้อจากกองทุน
ครับ
เข้าในหุ้น SAWAD เหมือนกัน
เป็นไปได้ไหมฮะที่เดี๋ยวจะมาเก็งกันก่อนในช่วงนี้แหละ
อ่า อ่าแต่ต้องดูว่าเก็งกันก่อนนะต้องต้องลุ้นว่าเอ๊ะ market cap ของ SAWAD เนี่ยต้องยืนระยะให้ดีนะอย่าให้ร่วงไปกว่านี้นะเดี๋ยวจะมีหุ้นอันดับที่เป็นรองๆลงมาอีกแล้วเขาเข้ามามากกว่านี้ก็จะยุ่งนะ
อ๋อ อ่า สำรองเบอร์สองเบอร์สามยังมีอยู่
<laughs> ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ณตอนนี้ก็ถือว่า SAWAD มีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้าใน
ครับ อ่า
SET ห้าสิบนั่นเองนะครับ
ไปดูคำแนะนำนะครับของทางด้านนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตเอง
อืม
ก็มองว่าหลังจากที่ True และ DTAC เนี่ยควบรวมกิจการ
ครับ
หุ้นบริษัทใหม่มาเป็น True ใหม่แล้วนะครับดังนั้น SET ห้าสิบและ SET ร้อยเนี่ยจะเหลือที่ว่างหนึ่งที่นั่งนะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อพิจารณาจาก Market Cap แล้วเนี่ยคาดว่ามีโอกาสสูงที่ SAWAD จะถูกนำกลับเข้ามาคำนวณใน
อืม
SET ห้าสิบและสิริมีโอกาสเข้ามาใน SET ร้อยดังนั้นนะครับจึงมีคำแนะนำจากธนชาตนะครับบอกว่ามีคำแนะนำให้ซื้อหุ้นของ SAWAD นะครับราคาเป้าหมาย หกสิบห้า บาท
อืม
ปัจจุบันเนี่ยราคาของ SAWAD เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์
ครับ
นะครับก็ยังมี upside อยู่ที่ประมาณสัก
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยคาดการณ์กำไรในไตรมาสที่สี่ของปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทโตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน
อืม
นี่คือมุมมองของธนชาต
ครับ
ที่เขามองต่อหุ้นของ SAWAD
อ่ามาอีกสักหนึ่งมุมมองนะฮะบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
เอ เอส แอล กันบ้างนะครับก็แนะนำซื้อในหุ้น SAWAD เช่นกันนะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่หกสิบสองบาทอันนี้ก็จะย่อลงมาเมื่อเทียบกับตัวของธนชาติที่ก็ให้หกสิบห้าแต่ว่า เอ เอส แอล ให้หกสิบสองก็ upside ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะ upside ก็อาจจะดูจำกัดนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นที่ทาง เอ เอส แอล แนะนำซื้อเนื่องจากว่ามีปัจจัยของ SAWAD มีปัจจัยโดดเด่นในแง่ของการปรับกลยุทธ์การขยายสินเชื่อแบบเชิงรุกมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการประเมินการขยายตัวของสินเชื่อเนี่ยจะสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีนี้กับถึงปีหน้านะครับเพราะแน่นอนนะครับว่าจะโดดเด่นในแง่ของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเช่าซื้อที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะครับหรือว่า Key Driver นะครับ ในแง่ของหลักเป็นตัวหลักในนับจากนี้ไปนะครับขณะเดียวกันนะครับผลกระทบจากการใช้พรบเช่าซื้อใหม่เนี่ยก็ไม่ได้กระทบกับ SAWAD มากนักในทางกลับกันถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไปครับเนื่องจากว่าผู้ประกอบการรายเล็กๆรายย่อยๆต่างๆนะครับก็จะค่อยๆทยอยหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นผลพวงตรงนี้นะครับว่า
อืม
มันสกัดคู่แข่งที่เป็นรายย่อยออกไปไงเพราะนั้นก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับตัวของ
ครับ
SAWAD มากกว่านะครับแล้วก็ ยังมองว่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาอันดับหนึ่งในธุรกิจของเช่าซื้อนะครับแล้วก็มีโอกาสสามารถสร้างกำไรได้ดีด้วยอันนี้ก็มุมมองของ เอ เอส แอล คือว่าแนะนำซื้อ หกสิบสอง
อ่า
บาทใช่ปะฮะแล้วก็มีปัจจัยเรื่องของ สินเชื่อที่เป็นเช่าซื้อเนี่ยน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลักตั้งของSAWADนับจากนี้ไปนั่นเองนะครับ
และอย่างบอกไปว่าที่สำคัญเองเรื่องของหุ้นของSAWADเองเนี่ยก็ต้องรอดู
นะฮะ ครับ
เรื่องของ Market Cap
อ่าใช่ใช่
อย่างที่คุณสุภชัยบอกว่า
ครับ
จนกว่าจะถึงวันและเวลา
อือหือ
ที่เขาจะมีการคำนวณกันใหม่เนี่ย
อ่าใช่ใช่
หลังจากที่หุ้นของ DTAC หายไปแล้วเนี่ย
อือหือ
ก็ต้องรักษายืนระยะให้ได้
อ่ายืนระยะให้ได้
นะครับ
ครับ
สำหรับตัวของSAWADด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่นำมาฝากกัน